สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับพบกับช่องแหนมห่อใหญ่ Channel นะครับ วันนี้แหนมห่อใหญ่พาทำพากินนะครับ วันนี้ได้เมนูแจ่วมะกอกครับผม
Wow.
จะกินกับต้มปลานิลครับ พอดีวันนี้ทำต้มปลานิลไว้นะครับ ก็เลยนึกขึ้นว่ามีมะกอกครับ ก็เลยทำแจ่วมะกอกกินกับต้มปลานิลนะครับ วัตถุดิบมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีพริกป่นนั่นเองนะครับ แล้วก็หอมแดงรากผักชี แล้วก็มะกอกนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับที่เป็นส่วนผสมก็จะเป็นน้ำปลาเกลือผงชูรสน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำต้มปลานั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องตำพริกใส่หอมแดงรากผักชี จนรากผักชีละเอียดนะครับรากผักชีนี่หอมมากเลยนะครับ ขาดไม่ได้ครับ แล้วก็เมื่อละเอียดแล้วเราก็เติมเกลือลงไปนะครับผมให้พอเหมาะนะครับที่เราต้องการเค็มมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับผมนี่ก็ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ท่านนะครับ บางท่านก็ไม่ใส่นะครับ
Okay.
แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยครับ เพื่อเพิ่มความหวานให้แจ่วของเรานะครับ แล้วก็ตำนะครับทุกอย่างต่อไปนะครับให้รู้สึกว่าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วครับ ก็นี่แหละครับ ตัวพระเอกครับแจ่วมะกอกก็ต้องมีมะกอกนั่นเองนะครับนี่ครับใส่เม็ดลงไปด้วยนะครับ บีบเนื้อที่อยู่ที่เปลือกครับ ลงไปด้วยนะครับอันนี้ใส่ไป2ลูกนะครับ แล้วตำลงไปครับตำต่อไปโขลกให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนะครับ เพื่อที่จะมาปรุงในถ้วยชิ้นนะครับ ที่ติดอยู่ในครกนะครับ ก็ต้องเอาออกมาให้หมดนะครับ ให้ได้มากที่สุด แล้วเราก็จะมาปรุงนะครับ ปรุงด้วยน้ำปลานั่นเองนะครับผมมีน้ำปลานะครับ น้ำปลาก็สูตรพิเศษหน่อยนะครับ จะนัวด้วยนะครับ สูตรนี้แล้วก็มีน้ำต้มปลานะครับ หรือต้มไก่นะครับ แล้วแต่ถ้าเราทำกินกับอะไรก็ใส่น้ำต้มอันนั้นลงไปนะครับ
Okay.
แล้วก็หั่นนะครับมะเขือเทศนะครับ ให้เพิ่มความเปรี้ยวของมะเขือเทศนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวของมะกอกนะครับมะกอกก็จะเปรี้ยวแบบฝาดๆนะครับ ผมก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็จะนำไปทานกับต้มปลาได้เลยนะครับ น่ากินเลยทีเดียวนะครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ช่องแหนมห่อใหญ่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแหนมห่อใหญ่นะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ